มาอีกแล้ว มาอีกแล้วพี่น้อง ข่อยลามา ช่องหวินบ้านโซงพาเลาะ <laughs> มาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ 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 ทีมงาน เนี่ย แผนกสานตะกร้าพี่น้องเอ้ย แซมซี่ แซมซี่ ไปแซมซี่บุญบ้านโซง เนี่ย ตะกร้า
เป็นม่วนเด้อพี่น้อง
มาเด้อ มาเฮ็ดกระต่า
มาเด้อ มาเด้อ จะแม่นม่วนสานกระต่านี่
มาเด้อ ผู้ใดอยากจกแซมซี่ บุญบ้านโซง บุญบ้านโซง นี่ตะกร้าเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย หลาย
สีแดง สีเขียว สีขาว
เอานางเฮ็ดหยังมีหยังนี่อีก แน่ เราหัวอีก โว้ มาเป็นท่าดอก โอ้ย มาเสิร์ชจังไหนล่ะ นี่ เนี่ย เออ เออ เออ
งาม
สวย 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 โอ้ มีแต่ช่างฝีมือ นี่แหละเขาเอิ้นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์พี่น้องเอ้ย สานเอง
สานแลง บ้านของเรา
โอ้ย หล่อเจ๊ สีนี่เนาะ
เขียวอร่าม
ข้างขนงหล่อเนาะนี่
หลายแบบหลายอย่างนะพี่น้องเด้อ
มาเด้อ มาจองไว้เด้อ
เจ๊เติมน้ำทีมบางทีละไปบ่ได้ บ่แม่นหยังได้พี่น้องเอ้ย กินหลาย
บ่ได้กินหัดน้ำ
กำลังได้กินวังหันน้ำ
24 24 เส้น
เดี๋ยว 4 โมงเหรอ 4 โมงแล้ววะ
เดี๋ยวก็ 5 โมง
สานแต่เช้าพี่น้องเอ้ย เร่งเลยดิ
เบิดมื้อเลย
เบิดมื้อ
ได้ เจ้าได้เท่าไหร่เติมมื้อนี้ ฮะ ได้จักหน่วยมื้อนี้ ฮอดห้าอยู่บ่เจ้า สาม บ้านสามเนาะ บ้านก็สามแม่นเนาะ
เฮาเฮ็ดอันนั้นเนี่ย เฮามีแต่ขึ้นขอบนี่ แกพ่อนสานมาก็บ่ใส่ขอบ ก็เฮาใส่ขอบ
เออ ก็ใส่ให้เราได้เนาะ เรา ลูกค้าเราหลายเห็นบ่ เต็มร้านอยู่ตอนนี้
เรากำลังเอาลูกค้า
เอาลูกค้า
เออ เราก็ไปเฮ็ดกินแกงหน่อไม้หน่อไม้สู่กิน
แต่เราเป็นแม่ครัวให้เฮากิน
ฮะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ จวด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 